สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับป้าหน่อยอีกเช่นเคยนะคะ เมนูวันนี้ทำง่ายมากๆเลยนะคะ เป็นเมนูโยเกิร์ตนะคะ เป็นสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะ ขนาดแก้ว ยี่สิบ ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มชงกันเลยค่ะ เราใช้โยเกิร์ตติ่งฟงนะคะที่ สามสิบ มิลลิลิตร เมนูนี้จะออกเปรี้ยวๆหวานๆ คล้ายๆนมเปรี้ยวรสผลไม้นะคะทุกคน ต่อมาเติมน้ำเปล่าค่ะ เราจะใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะเพื่อนๆ ตัวน้ำเปล่าเนี่ยจะอร่อยกว่าน้ำร้อนนะคะทุกคน ใช้ที่อุณหภูมิห้องได้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะชงพักเขาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาชงในส่วนของสตรอเบอรี่ต่อนะ สำหรับใครนะคะที่ต้องการเล่มสูตรก็ทักทายสอบถามป้าเข้ามาได้นะคะ สูตรที่ป้าทำไว้ก็จะเป็นสูตรหลักๆสำหรับเปิดร้านเลยนะคะทุกคน ก็จะมีทั้งร้อนเย็นปั่นนะ หรือใครที่สนใจเครื่องชงเครื่องปั่นนะคะ ก็ทักทายสอบถามป้ามาได้เช่นกันนะคะ ป้าแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของน้ำสตรอเบอรี่กันนะ ใช้น้ำสตรอเบอรี่ติ่งฟงนะคะ ที่ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ ต่อมาเติมน้ำเปล่าค่ะ ใช้ที่ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ น้ำเปล่าก็จะใช้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ ก็จะอร่อยกว่าน้ำร้อนนะ ชงให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ เมนูนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูชงง่ายๆนะคะ เพื่อนๆ และที่สำคัญอร่อยมากด้วยนะคะ ได้ทานแล้วก็ชื่นใจนะ สำหรับตัวน้ำผลไม้นะคะ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นส้ม แอปเปิ้ล หรือ อ่า รสชาติอื่นๆได้เลยนะคะ เราชงน้ำสตรอเบอรี่เข้ากันแล้วนะคะ ก็เติมน้ำแข็งได้เลยนะคะ ทุกคนเติมให้เต็มเต็มแก้วพูนๆแบบนี้ได้เลยค่ะ ต่อมาเราเทส่วนของโยเกิร์ตนะคะ ที่เราผสมไว้ตอนแรกเทลงไปด้านบนเลยค่ะ เทลงไปให้หมดแก้วเลย เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ สตรอเบอรี่โยเกิร์ตแก้วนี้บอกได้เลยว่าอร่อยมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้ว ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ